ใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่กรมประชาสัมพันธ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็ ยี่สิบหก แล้ว จะสิ้นเดือนแล้วเหลือเวลาอีกเพียง ห้า วัน ก็จะถึงวันสิ้นเดือน นะแล้วก็ เหลือเวลาอีก หก วัน ที่จะถึงวัน งานบวชนาคสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการบวชนาคแห่ล้อเกวียน ของทางวัดสวรรคารามที่จัด ถวายพระเจ้าแผ่นดินโยมก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นะซึ่งเป็นการบวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่เข้ารับการบรรพชาอุปสมบท นะเป็นการบวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่สมัครเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท นะเมื่อวานนี้ ก็ได้นัดในส่วนของนาค ให้เข้ามาอยู่วัดโยม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรนัดมากกว่านี้แต่ว่าด้วยสังคมที่แปรเปลี่ยนไป นะการดำรงชีพที่เปลี่ยนไป นะก็ต้องนัดใกล้ๆวันบวชโยมแต่ว่า คนที่จะเข้ามาอยู่วัดเนี่ยต้องท่องหนังสือมาเป็นพื้นฐานก่อน เพราะว่าถ้ามาอาศัยท่องตอนอยู่วัดอย่างเดียวนี่บางที มันเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดโยม คือบางทีมาใกล้เวลาแล้วท่องไม่ได้ก็น่าเสียดาย เพราะว่า อาตมาเน้นเป็นสำคัญในการท่องขานนาค ผู้ที่จะมาบรรพชาอุปสมบท สามัคคีที่วัดสวรรคารามนั้นเนี่ย จะต้องท่องขานนาคได้ด้วยตนเองเท่านั้นโยม ไม่มีที่แบบว่าจะมาชักจูงจะนำเป็นคำเป็นคำเป็นคำไปแล้วให้กล่าวตาม เราจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะถือว่า เป็นงานที่เราตั้งใจทำถวาย กรมสมเด็จพระเทพ นะก็จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมพระเกียรติของพระองค์ท่าน ในเมื่อเราตั้งใจทำถวายพระองค์ท่านทุกสิ่งที่ออกมาจะต้อง สมพระเกียรตินะ <coughs> ดังนั้นในส่วนของผู้ที่เข้ารับการบรรพชาอุปสมบทนั้นจะต้องเตรียมความพร้อม ในส่วนของตนเองก็คือเรื่องของการท่องหนังสือหนังหา เกี่ยวกับคำขอบวช ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าที่วัดสวรรคารามนั้นจัดให้ทุกอย่างโยม นะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงที่สุด นะไม่ว่าจะเป็นชุดนาคเอ่ย นะผ้าไตรจีวรบาตรตาลปัตรถุงย่าม ขบวนแห่รถแห่เครื่องแห่ นางลงนางลำทุกอย่างจัดให้หมดบายศรีหมอทำขวัญ ทุกอย่างมีครบหมดเลยอาหารการกินก็จัดให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่จัดให้แม้กระทั่งตอนปลงผมนี่ นะมีดโกนก็เตรียมให้ใบบัวก็เตรียมให้สบู่ก็เตรียมให้ผ้าขาวม้าก็เตรียมให้ นะสิ่งที่ไม่ได้เตรียมให้ก็คือกางเกงในนี่แหละโยม <laughs> กางเกงในที่ไม่ได้เตรียมให้เพราะต้องไปเตรียมเองเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน นะก็คือรูปร่างไม่เหมือนกันตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใส่กางเกงในแบบไหนนี่อันนี้ก็ต้องขออภัยนะบางคนอาจจะบอกว่าตรงไป นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นการพูดเรื่องจริงนะสิ่งเดียวที่ไม่เตรียมให้ก็คือกางเกงในนี่แหละโยม นาคจะต้องเตรียมมาเองนะนอกเหนือจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เราเตรียมให้พร้อมหมดเสร็จสรรพโยม ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะขาดตกบกพร่อง นะใบบงใบบัว สบู่สระผม นะที่จะไว้โกนหัวเนี่ยเตรียมให้หมด นะ คือเอาง่ายๆว่าคนที่เข้ามาบวชนาคสามัคคีของวัดสวรรคารามเนี่ยไม่ต้องกังวลใจอะไรเลย นะมาแบบสวยๆเลยก็คือ มาแบบไม่ต้องแบกอะไรสักอย่างเดียวแค่ทำหน้าที่ดูแลลูกหลานของตนเองให้ปฏิบัติตามกติกาของวัดสวรรคาราม เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะเท่านั้นเอง ดูแลลูกหลานของตนที่จะเข้ามาบวชเนี่ยให้มีศรัทธา ให้มีความตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจเมื่อบวชแล้วเนี่ยจะต้องเข้าร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน นะเราจะมีการปฏิบัติธรรมกันตั้งแต่วันแรกที่บวชเนี่ยโยม นะเราจะปฏิบัติธรรมไม่น้อยกว่า ห้าถึงเจ็ด วันสำหรับพระที่บวชใหม่เณรที่บวชใหม่ นะ จะต้องอยู่ปฏิบัติธรรมร่วมปฏิบัติธรรม ทุกเวลาที่วางกฎกติกาไว้ นะถ้าหากว่ารับกฎกติกาได้สามารถที่จะปฏิบัติธรรมร่วมกันได้ ก็สามารถที่จะเข้ารับการบรรพชาอุปสมบทได้ ในการอุปสมบทครั้งนี้ แต่ถ้าหากว่าบอกว่าบวชแล้วจะไม่ปฏิบัติธรรมจะไม่อยู่ที่วัดสวรรคาราม อันนี้โยมเพิกถอน ไม่อนุญาตให้บวชนาคสามัคคีที่วัดสวรรคาราม ดังนั้นเนี่ยบุคคลใดก็ตามที่จะมาอุปสมบทที่นี่ในงานบวชนาคสามัคคีต้องมีความพร้อม พอสมควรโยม บวชแล้วจะมานั่งอยู่เฉยๆ เล่นโทรศัพท์ไปไม่เอาโยมอาตมาไม่เอาด้วยคนเพราะว่าอย่างน้อย การบวชนาคสามัคคีอย่างที่อาตมาบอกว่าทำถวายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินโยม เมื่อเราทำถวายกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยเราก็อยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นกุศลให้มากที่สุด และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายที่ฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิต ผ่านสวทสุโขทัย หรือว่าผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยโยม นะญาติโยมทั้งหลายเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนร่วมจองเป็นเจ้าภาพบาทเจ้าภาพถุงย่ามสัปปทนผ้าไตรเจ้าภาพบวชเจ้าภาพอุปัชฌาย์คู่สวดบายศรีหมอทำขวัญ คือท่านทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพแม้กระทั่งค่าอาหารค่าน้ำ อันนี้คือสำคัญ เมื่อพระท่านเข้ามาบวชแล้วเนี่ยอาตมาก็อยากให้ท่านได้มีโอกาสแผ่เมตตาวันละหลายๆรอบ นะจะได้นึกถึงญาติโยมทั้งหลายที่มีโอกาสได้ร่วมบุญห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าเป็นบุญ นะจะได้แผ่เมตตาในทุกๆวันวันละหลายๆครั้งตั้งความปรารถนาดีด้วยเมตตาจิตของพระคุณเจ้าเอง ในการขวนขวายในสมณธรรม ที่พอจะกระทำได้โยม นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจที่เป็นการตอบแทนญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพเจ้าทาน ในส่วนของการจัดงานบวชนาคสามัคคีในทุกๆปี ก็จะนำพระบวชใหม่เนี่ยได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมร่วมกัน นะเพื่อแผ่บุญกุศลให้กับท่านเจ้าภาพเจ้าทานที่ได้มีส่วนร่วม ในการสนับสนุนการบวชนาคสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ทุกๆปีที่ผ่านมาก็จะทำอย่างนี้เสมอ ดังนั้นเนี่ย เอาละญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ การบวชนาคสามัคคีถึงวันนั้นเนี่ย เชิญชวนญาติโยมทุกท่านนะที่เป็นท่านผู้ฟังผ่านสวทสุโขทัย มาร่วมขบวนแห่นาคด้วยล้อเกวียนกันโยมอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย การที่เราใช้ล้อเนี่ยหรือเกวียนเนี่ยเป็นตัวแห่นาคเพราะอีกหน่อยเนี่ยล้อเกวียนที่พูดถึงเนี่ย มันจะไม่มีแล้วโยม มันจะค่อยๆผุค่อยๆพังไปตามกาลเวลาแต่บัดนี้เนี่ย วัดสวรรคารามได้อนุรักษ์ไว้ได้รักษาไว้บำรุงปรับปรุงซ่อมแซม มีจำนวนทั้งสิ้นถึงสี่สิบเจ็ดเล่มเกวียน จำนวนสี่สิบเจ็ดเล่มเกวียนที่มีอยู่เป็นสมบัติของวัดสวรรคารามทั้งสิ้น ในวันบวชนาคแห่ล้อเนี่ยก็จะนำออกไปอวดโฉมทั้งสี่สิบเจ็ดเล่มเกวียน ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยนกัน นะในส่วนตรงนี้ จึงใช้เสียงนี้เชิญชวนญาติโยมที่เป็นท่านผู้ฟัง นะวันที่สองเมษามาที่ตลาดสวรรคโลกกันโยมมาเป็นพลังของความเป็นสุโขทัย ที่จะ เรียกว่าประกาศออกไปสู่สายตาของสาธารณชน นะว่านี่คือการบวชนาคแห่ล้อซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีล้อเยอะที่สุดในขบวนแห่นาค ญาติโยมทั้งหลายย้ำนะเชิญชวนญาติโยมทุกท่านเลยถ้าใครไม่ติดภาระธุระอันหนึ่งอันใดวันที่สองเมษา เชิญชวนมาร่วมขบวนแห่นาคด้วยล้อเกวียนของทางวัดสวรรคารามร่วมกันเอามาคติธรรมเช้านี้ซะหน่อยแล้วกัน <coughs> นะ คติธรรมเช้านี้ที่จะหยิบยกขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังในเช้าของวันนี้ก่อนที่จะหมดเวลา นะต้องขออภัยญาติโยมอีกนิดหนึ่งว่า ช่วงนี้ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการบวชนาคสามัคคีบ่อยหน่อย นะ เพื่อให้โยมได้ทราบถึงช่วงเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้มามีส่วนร่วมด้วยกัน เนาะเพราะฉะนั้นการพูดรายการธรรมะช่วงสัปดาห์นี้ นะจนถึงหลังจากบวชนาคสามัคคีไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะพูดถึงเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับการบวชเนี่ยมากหน่อยนะช่วงเวลาของธรรมะก็จะลดลงไปนิดหน่อยนะต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วย คติธรรมเช้านี้เขาบอกว่าโลกใบนี้ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่โยม สิ่งนี้คือกฎเกณฑ์ นะทุกสิ่งที่แปรเปลี่ยนยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้โลกหาได้แคร์ไม่ เรียนธรรมเพื่อเรียนรู้ในความจริงของโลกเรียนแล้วจงรู้ลงมือปฏิบัติ นะจากเพจวัดโสมนัสราชวรวิหาร นี่ให้เครดิตเขาโยมเขาเขียนว่าเพจวัดโสมนัส ราชวรวิหาร นะเขาบอกโลกใบนี้ <coughs> โลกใบนี้ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่สิ่งนี้คือกฎเกณฑ์ ทุกสิ่งที่แปรเปลี่ยน ยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้โลกหาได้แคร์ไม่ เรียนธรรมเพื่อเรียนรู้ในความจริงของโลก เรียนแล้วจงรู้ลงมือปฏิบัติ ชัดเจนนะคติธรรมนี้เนี่ย ประโยคเหล่านี้แต่มาว่าชัดเจนที่สุดเลย นะเขาพูดถึงโลกเนี้ย นะไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ สิ่งนี้คือกฎเกณฑ์คือหมายความว่ายังไง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาบนโลกใบนี้โยม แม้แต่ตัวโลกที่เรายืนอยู่เนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ไอ้คำว่าเปลี่ยนแปลงก็คือหมายความว่าสภาพของมันเนี่ยไม่คงที่ ไม่คงทน โยม นี่เรียกว่าความเปลี่ยนแปลง ไม่คงที่ไม่คงทนทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นะมีการเปลี่ยนไปแม้กระทั่งเปลือกโลกเองยังมีการเคลื่อนการขยับเลยโยม และโยมลองนึกดูเนี่ยโลกที่เรายืนอยู่ทุกวันเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเรามีการก่อสร้างตั้งมากมายอยู่บนผิวโลกเนี่ย ถามว่าจะให้โลกใบนี้มันคงสภาพเดิมเหมือนเดิม ก็คงเป็นไปไม่ได้ นะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แม้กระทั่งสภาวะอากาศบนโลกนี้ก็ตามเนี่ยโยมนะปรากฏการเรือนกระจกเอ่ยฝุ่นควันต่างๆเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ย มันก็คือความเปลี่ยนแปลงของโลกเป็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่อยู่บนพื้นฐานของความเปลี่ยนแปลงท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ปัญหาเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ว่า ในขณะที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ โยม ไม่ว่าโยมจะยอมรับมันได้หรือยอมรับมันไม่ได้ก็ตามโลกนี้ก็ไม่ได้สนใจโยมนะเอาจริงๆโยมจะอยู่หรือไปจะมีชีวิตหรือตาย บนโลกใบนี้ ตัวของโลกเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์โยมด้วยซ้ำไป โยมจะอยู่หรือตายเนี่ยโลกไม่ได้สนใจโยมมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ญาติโยมทั้งหลาย แม้กระทั่งผู้คนที่อยู่บนโลกนี้ก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เคยเห็นใครมีชีวิตอยู่เป็นอมตะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านปี ก็ไม่เคยเห็นนะ ต่อให้โลกนี้มีอายุยืนยาวนานหลายหลายล้านปี นะ ก็ไม่เคยเห็นมีคนในยุคก่อนๆที่จะมีชีวิตอยู่จวบจนปัจจุบัน โยม ทุกคนต่างล้มหายตายจากไปเสียหมดสิ้น นั่นคือคือวัฏจักร นะคือความเปลี่ยนแปลงคือสัจธรรมคือความจริงญาติโยมทั้งหลาย มันคือสัจธรรมความจริงของชีวิต เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงโลกได้ ในเมื่อมันคือความจริง เนี่ยแม้กระทั่งตัวอาตมาเองก็ตามที่นั่งพูดรายการพุทธธรรมนำชีวิตอยู่ตรงนี้ อยู่กับญาติโยมท่านผู้ฟังผ่านวิทยุตรงนี้ก็ตาม แม้ในที่สุดเนี่ยวันหนึ่งอาตมาก็จะไม่ได้ทำหน้าที่นี้ นะโยมเคยเห็นมาแล้วในอดีตอย่างเช่นหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมนิเทศ นะหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมนิเทศหรือโยมรู้จักกันในนามของหลวงพ่อพระครูโชติเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมา ท่านเองก็เคยนั่งจัดรายการพุทธธรรมนำชีวิตเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลย จัดรายการพุทธธรรมนำชีวิตอยู่กับญาติโยมมาตั้งหลายปี ตั้งแต่ยุคบุกเบิกอะ จวบจนสุดท้ายเนี่ยท่านอาพาธแล้วก็ไม่สามารถ ที่จะจัดรายการพุทธธรรมนำชีวิตได้อีกโยม ก็ต้องใช้เทปเก่าที่ท่านเคยพูดไว้นำมาเปิดใหม่ เพื่อให้ญาติโยมได้ฟัง เนี่ยนี่คือยกตัวอย่างแม้กระทั่งหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมนิเทศหรือหลวงพ่อพระครูโชติเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีชีวิตเป็นอมตะโยม อดีตเคยมีท่านแต่ปัจจุบันไม่มี มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะปัจจุบันเปลี่ยนจากหลวงพ่อพระครูธรรมวิจิตรวิจิตรธรรมนิเทศ เป็นอาตมาภาพพระมหาดวงอำนาจ แล้วจงเชื่อเถอะโยมว่าในอนาคตการเบื้องหน้า นะจะบอกว่าอันใกล้ไม่ถือว่าไกลหรอก ในอนาคตการเบื้องหน้าอันใกล้นี้เนี่ยอีกหน่อยมหาดวงอำนาจก็ไม่ได้นั่งพูดธรรมะตรงนี้หรอกโยม นะก็จะเป็นพระรูปอื่นมาทำหน้าที่แทนนะมหาดวงอำนาจที่มีชีวิตอยู่วันนี้ก็จะล้มหายตายจากไปเหมือนกัน นะจะทอดทิ้งร่างอันไร้ประโยชน์เนี่ยไว้บนผืนแผ่นดินนี้เหมือนกัน ล้มหายตายจากเหมือนหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมนิเทศเหมือนกันโยม เนี่ยมันก็จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้นี่คือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่มีความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายในส่วนตัวของท่านเองที่เป็นท่านผู้ฟัง ที่นั่งฟังกันอยู่ในทุกเช้าค่ำเนี่ยโยม นะไม่ว่าจะฟังรายการใดก็ตามในขณะที่ท่านมีโอกาสเข้ามานั่งฟังอยู่ แม้ตัวท่านผู้ฟังทั้งหลายเองก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เงื่อนไขเดียวกันกับอาตมาโยม ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของโยม ทีนี้เนี่ยเมื่อชีวิตของคนเราเนี่ยญาติโยมทั้งหลายอยู่บนพื้นฐานของความเปลี่ยนแปลง เนี่ยอาตมามีชีวิตอยู่อีกไม่ถึงร้อยปีก็ตายแล้วโยมอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้สี่สิบกว่าโอ้ถ้ามีอายุมีอายุยืดออกไปอีกร้อยปีเท่ากับอาตมาจะต้องอายุร้อยสี่สิบกว่าปีเนี่ย เคยเห็นไหมล่ะโยมเกิดมาคนอายุร้อยสี่สิบกว่าปีไม่น่าจะมีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโยมคำถามที่จะทิ้งท้าย นะเป็นคำถามที่อาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบ คำถามก็คือถามว่า ในเมื่อเราทุกคนกำลังบ่ายหน้าไปสู่ความตายทั้งหมดอาตมาขอใช้คำว่าทั้งหมดเลยเพราะไม่มีใครรอดหรอกโยม แล้ววันนี้เนี่ยโยมใช้ชีวิตของโยมอย่างไร มีความสุขดีไหมกับการใช้ชีวิตเบียดเบียนตนเองไหมเบียดเบียนคนอื่นทางสังคมไหม นี่โยมมันสะท้อนได้หมดเลยว่าเราใช้ชีวิตของเราอย่างไร ถ้าหากเรายังใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความโกรธความเกลียดชัง โยม ไม่มีประโยชน์จริงๆนะย้ำว่าไม่มีประโยชน์จริงๆเพราะว่าชีวิตเราอยู่ได้ไม่นานก็ตาย เนี่ยในเพจของวัดสมนัสเนี่ยเขาจึงบอกว่า ไม่ว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรคุณจะรับได้หรือไม่ได้ก็ตามโลกนี้ก็ไม่ได้แคร์คุณ ต่อให้คุณจะร้องไห้เพราะความเปลี่ยนแปลงนั้นจนน้ำตาเป็นสายเลือด ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด โลกไม่ได้แคร์คุณ นะวัดสมนัสเขาจึงกล่าวต่อไปว่าเรียนธรรมะเพื่อเรียนรู้ในความจริงของโลก ความจริงของโลกก็คือสิ่งที่อาตมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง อยู่บนพื้นฐานของความเปลี่ยนแปลงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนี่คือความจริง ที่ใครก็ไม่อาจต้านทานมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นเขาจึงบอกว่าให้เรียนธรรมะเนี่ยเพื่อให้รู้จักความจริง นะพอเรียนรู้จากความจริงแล้วก็จงลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ญาติโยมทั้งหลาย สำคัญคือตรงนี้นี่แหละ เรียนรู้จักความจริงเมื่อรู้จักความจริงแล้วลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ถามว่าคนเราที่นั่งฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ยโยมรู้ไหมว่าความตายเป็นยังไงรู้ นะรู้ว่าทุกคนเกิดมาต้องตายไหมล่ะโยมว่า โอ้ยโตมาขนาดนี้จะไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหมโยม จะบอกว่าโตมาขนาดนี้จะไม่รู้ได้ยังไงว่าคนเราเกิดมาต้องตายแต่ถามว่ายอมรับได้ไหม ท่านผู้ฟังเนี่ย ยอมรับได้ไหมว่าถ้าวันหนึ่งเรากำลังจะจากคนในครอบครัวของเรา เรากำลังจะจากลูกหลานของเรากำลังจะจากสามีภรรยาของเรา กำลังจะจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราไป ถามว่าเรายอมรับได้ไหม โยม เรายอมรับได้หรือเปล่า นะ วันก่อนนี่โยมมาถวายทานน่ะ นะโยมมาถวายทาน โยมบอก นะอันเนี้ยคือพ่อ <coughs> อายุแปดสิบแปดเองว่างั้นน่ะ โยมใช้คำว่าอายุแปดสิบแปดเอง โอ้โหโยม อายุแปดสิบแปดเองอาตมาบอกว่ามันไม่ใช่แค่แปดสิบแปดเองนะโยมอายุตั้งแปดสิบแปดปีเนี่ยถือว่าอยู่มาได้ไม่น้อยนะ นะโยมบอกว่าไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงอยากให้อยู่ไปนานๆไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆโอ้โหโยม มันห้ามได้หรือ อาตมายังห้ามความเปลี่ยนแปลงของตัวเองไม่ได้เลย เนี่ยเริ่มจากกระแอมกระไออีกแล้วเริ่มมีเสมหะมาก่อกวนอีกแล้วนี่คือความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นน่ะ ที่เป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าเรากำลังบ่ายหน้าไปสู่ความตายในทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเรากำลังเดินใกล้เข้าไปสู่ความตายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ร้อยรัดมัดใจของญาติโยมทั้งหลายเนี่ย เอาจริงๆเราจะต้องปลดเปลื้องในสิ่งเหล่านั้นลงให้มากที่สุดโยม อย่างที่อาตมาบอกว่าความโลภเนี่ยถามว่ามีประโยชน์อันใดไหมโอเคมันอาจจะมีประโยชน์ในการดำรงชีพของท่านเอง แต่ถามว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ย ต่อให้ท่านมีมากเท่าไหร่ท่านก็ไม่สามารถจะต้านทานมัจจุราชคือความตายได้ นะ ท่านไม่สามารถเอาชนะความตายได้ นะไม่ว่าท่านจะมีทรัพย์มากแค่ไหนก็ตามสิ่งที่ท่านมีเหล่านั้นเนี่ย ก็จะต้องทิ้งเป็นสมบัติของโลกทั้งสิ้นไม่ได้สามารถที่จะนำติดต้องตามตนไป ทุกภพทุกชาติทุกหนทุกแห่งเป็นไปไม่ได้ญาติโยมทั้งหลายเมื่อเป็นสมบัติของโลกก็ทิ้งไว้กับโลกนี่แหละ ถามว่าความโกรธก็เช่นเดียวกัน นะไม่ว่าคุณจะโกรธจะเกลียดใครมากมายเพียงใดก็ตามสุดท้ายตัวคุณเองก็ตาย คุณไม่สามารถที่จะโกรธเกลียดเขาได้ตลอดไปโยม เราจะแยกย้ายจากกัน ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ตายแม้คู่กรณีของเราก็ตายเหมือนกัน ดังนั้นจึงกล่าวย้ำถามท่านผู้ฟังว่าเราจะโกรธจะเกลียดกันไปเพื่ออะไร เราจะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันไปเพื่ออะไรเราจะทำร้ายทำลายกัน ไปเพื่ออะไร นี่คือคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบหรอกเพราะมันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเท่านั้นเนาะ ก็ฝากญาติโยมไว้แล้วกันประมาณนี้เอาส่วนงานบวชนาคสามัคคีเนอะวันที่สองเมษายนมาร่วมแห่นาคด้วยกันที่ตลาดสวรรคโลกแล้วใครจะมาเปิดโรงทาน นะก็สามารถมาได้นะบางคนถามว่าตั้งโรงทานได้ไหมได้แต่มาไม่ห้ามหรอก นะก็เป็นเป็นวันที่สาม โรงทานนั้นจะเป็นวันบวชวันที่สามมีนา เนี่ยขอโทษโยมสามเมษาขออภัยนะวันที่สามเมษาก็จะเป็นวันให้การบรรพชาอุปสมบทตั้งแต่หกโมงเช้าเลยแห่นาคเข้าโบสถ์ นะส่วนโรงทานก็จะมาตั้งประมาณสิบโมง นะโยมสามารถมาตั้งได้หลายคนแจ้งความประสงค์ไว้ก็มีที่จะมาร่วมเปิดโรงทานในงานบวชนาคสามัคคีก็ขออนุโมทนากับญาติโยมด้วยแล้วกันเอาละวันนี้ดูเวลา เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้วโยมนะท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร